เกมวันนี้เป็นไง ที่พลาดผิดพลาดวันนี้
ผมว่าวันนี้เป็นเกมที่สนุกมากมากที่สุดตั้งแต่ผมว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่เกมนี้อ่างทองเล่นดีที่สุด ถึงว่าถึงแม้จะแพ้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าเสียใจเพราะเพราะวันนี้เราเล่นกันดีครับแต่ว่า สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อนะครับก็คือเรื่องของผู้ตัดสินวันนี้เนี่ยมีปัญหามาก ผู้ตัดสิน ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะดำเนินการตาม กติกาและก็ระเบียบที่ทางสมาคมได้ เขียนเอาไว้ผมก็จะส่งรายงานไปสู่ทางสมาคมต่อไปครับแล้วก็จะเอาเรื่องผู้ตัดสินให้ถึงที่สุดครับ
ถ้ามองในแง่ของกองเชียร์ล่ะ
กองเชียร์วันนี้สุดยอดมากครับผมต้องชื่นชมนะครับจังหวัดตราด ตราดเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่แต่ว่าสามารถที่จะนำกองเชียร์เข้ามาในสนามวันนี้ผมประเมินด้วยสายตาน่าจะถึง สามหรือ สี่พัน คนต้องแสดงความชื่นชมกับผู้บริหาร แล้วก็แสดงความชื่นชมกับคนตราดนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับฟุตบอลและที่สำคัญที่สุดผมต้องชื่นชมนักกีฬาของตราดด้วยนะครับวันนี้ทั้งสองทีมนะครับเล่นกันได้ดีมาก
ความความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ความผิดพลาดของตัวผู้เล่นของอะไรนะผิดพลาดตรงไหน
ไม่มีครับ ทั้งสองทีมไม่มี ใครที่ผิดพลาดเลยของตราดก็ไม่มีผิดพลาดครับอ่างทองเองก็ไม่มีผิดพลาดสิ่งที่ผิดพลาดมีอันเดียวครับคือวันนี้คือผู้ตัดสินผิดพลาดและผมก็ย้ำอีกครั้งครับว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ถ้าตราด FC ไปที่อ่างทอง
ไม่มีปัญหาครับผมกับตราดไม่ได้มีอะไรกันและผมเชื่อว่ากองเชียร์อ่างทองเอ่อก็คงไม่มีอะไรกับกองเชียร์ตราดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตราดไปอ่างทองไม่ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรครับ